ค่ะ ดิฉันแดงพยากรณ์จากสโมสรนักพยากรณ์แห่งประเทศไทยนะคะ วันนี้เราจะมาว่ากันเรื่องหัตถศาสตร์ คือเรื่องของมือหรือเรื่องของลายมือนั่นเองนะคะ มือของเรามีทั้งหมดเจ็ดแบบนะคะ เนินมีทั้งหมดเจ็ดเนินนะคะ สัญลักษณ์มีทั้งหมดสามสิบหกสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็มีเส้นทั้งหมดสองร้อยสามสิบเจ็ดเส้นค่ะ วันนี้เราจะมีพูดคร่าวๆกันนะคะ เอาเรื่องของรูปลักษณ์ของมือก่อนค่ะ มือนะคะ ถ้าเราหยิบแบมือขึ้นมาเลยนะคะ มือของท่านเป็นทรงรูปกรวยนะคะ หมายความว่ามือที่ทรงเรียวๆยาวๆนั่นเอง ถ้าใครมีมือทรงรูปกรวยนะคะ นั่นหมายความว่าท่านจะเป็นดารานักร้องนักแสดงหรือนายแบบนั่นเองนะคะ ส่วนอีกมือหนึ่งนะคะ ถ้าท่านก็จะเป็นมือผสม มือผสมนะคะ ก็หมายความว่ามือที่นิ้วโป้งเล็กกว่านิ้วชี้ หรือนิ้วกลางนะ ใหญ่กว่านิ้วโป้ง หรือนิ้วก้อยใหญ่กว่านิ้วนาง นั่นหมายความว่าท่านมีมือผสมค่ะท่านมีมือคนที่มีมือผสมนะคะ ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นทำงานหลายๆอาชีพในเวลาเดียวกันนะคะ อย่างเช่นทำงานบริษัทด้วย รับจ็อบด้วย หรือทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจด้วย และทำธุรกิจแบบอื่นๆด้วย ส่วนใหญ่มักจะอยู่กับคนที่มือมีมือผสมนี้ จะประสบความสำเร็จมากกว่ามืออื่นๆค่ะ แล้วอีกมือนึงนะคะ คือมือพื้นฐานนะคะ มือพื้นฐานก็หมายถึงว่าเป็นมือรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็นิ้วได้สัดส่วนนั่นหมายถึงมือพื้นฐาน ส่วนใหญ่คนที่มีมือพื้นฐานนี้จะประกอบอาชีพเพียงอาชีพเดียวและประสบความสำเร็จไปเลยนะคะ แล้วเรามาดูเรื่องเส้นกันนะคะ เอาแบมือมาเลยนะคะ ท่านแบมือขึ้นมา ท่านจะเห็นว่าโคนนิ้วมือของเข้าโคนมือของท่าน แล้วก็เส้นวาสนาของท่าน ยาวตั้งแต่โคนมือยาวไปจนถึงโคนของนิ้วชี้หรือนิ้วกลางนะคะ หมายความว่านะคะ ท่านจะทำงานตลอดชีวิตนะคะแต่ถ้าเส้นวาสนาของท่านขาดครึ่งๆกลางๆนะคะ แสดงว่าท่านทำงานไม่ตลอดชีวิตนะคะ อายุเพียง สี่สิบ ห้าสิบ ท่านก็จะเกษียณแล้วนะคะ ส่วนอีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นที่สำคัญเช่นกันนะคะ กำมือเลยค่ะ กำมือนะคะ กำมือขึ้นมาเสร็จแล้วท่านมองไปที่โคนนิ้วก้อย ถ้านิ้วก้อยของท่านมีสองเส้นนะคะ นั่นหมายความว่าท่านมีคู่สองคนค่ะ และถ้าเส้นถ้าเส้นโคนนิ้วก้อยของท่านออกสีชมพูหรือสีแดงเรื่อยๆแสดงว่าท่านกำลังจะมีความรัก กำลังจะมีคู่ หรือกำลังจะสู่ขอมั่นหมายแต่งงานค่ะ เส้นนี้ก็ต่อไปจะเป็นเส้นเซติคอส เส้นเซติคอสคือเส้น sixth sense เส้นญาณหยั่งรู้ หรือว่าเส้นหมอดูนั่นเองนะคะ เรามาดูเส้นเซติคอสก็หมายความว่าเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ ใครที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ หมายความว่าท่านจะ sense แรง หรือว่ามีรู้เหตุการณ์ล่วงหน้านั่นเองนะคะ เส้นนี้เหมาะสำหรับหมอดูหรือผู้ท่านที่เป็น หมอดูนั่นเองและนักพยากรณ์ก็เช่นกันนะคะอีกเส้นหนึ่งนะคะคือเส้นน้องเส้นน้องนี่จะตีคู่มากับเส้นชีวิตครูที่โคนฝ่ามือของเราแล้วโอบล้อมไปที่นิ้วโป้งนะคะแล้วถ้ามีเส้นคู่ขนานกับเส้นชีวิตก็คือโอบล้อมนิ้วโป้งเหมือนกันถึงสองเส้นด้วยกันนั่นหมายความว่าเป็นเส้นน้องนะคะแล้วก็คือท่านจะมีคนเลี้ยงหรืออุปถัมภ์ค้ำจุนตลอดชีวิตหรือไปเรื่อยๆนะคะเนื่องจากเวลามีจำกัดนะคะแดงพยากรณ์นะคะถ้าใครสนใจแดงพยากรณ์ติดต่อได้ที่บางรักบาซ่าใกล้กับโรงแรมเชงล่านะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แดงพยากรณ์ด้วยนะคะเบอร์ห้าค่ะสวัสดีค่ะ